ค่ะ สองชั่วโมงกับการขับรถจากรัฐอินเดียนามาถึงรัฐอิลลินอยส์นะคะ เวลาจะต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หมายความว่ารัฐอิลลินอยส์ชั่วโมงจะช้ากว่าอินเดียนา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของร้านสักนะคะ ร้านสักร้านนี้เป็นร้านของ Matthew ซึ่งเป็นเพื่อนของสามีอะค่ะ พอเราเดินเข้าไปที่ข้างในร้านสักแล้วเราก็จะมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ว่าเราอะ book ช่างสักคนไหน ที่นี่คือจะมา walk in แล้วขอสักเลยไม่ได้ค่ะ ต้องมีการ book ล่วงหน้า แล้วก็จะได้เอกสารค่ะลักษณะแบบนี้มากรอก เราจะต้องยื่น ไอ ดี ก่อนนะคะ ไอ ดี card ซึ่งอ้อยก็ได้แล้วเป็น ไอ ดี card ของรัฐอินเดียนาที่เราอาศัย เราต้องมากรอกเอกสารว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม เรากินอาหารมาก่อน สี่ ชั่วโมงหรือเปล่า เราเคยเป็น เอช ไอ วี ไหม เราเคยเป็นโรคตับไหม หลาย ๆ อย่างค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันระหว่างลูกค้ากับช่างสัก เกิดสักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้ากลับไปไม่ดูแลรอยสักของตัวเอง กลับมาขอเงินคืน หรือมาร้องเรียนว่าแผลเกิดการอักเสบนู่นนี่นั่น หลักฐานตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ยืนยันนะคะ ตอนนี้คือช่วงวิกฤตของไวรัสโควิด ทุกที่ทุกคนก็จะสวมหน้ากาก แล้วร้านสักเพิ่งจะได้เริ่มเปิดอีกครั้งเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากปิดประมาณ สองถึงสาม เดือน ตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ถ้วยรางวัลของ Matthew อะค่ะ แฟนกับ Matthew นี่รู้จักกันมานานมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัย Matthew เพิ่งจะเข้าวงการสัก ซึ่งตอนนั้นแฟนเป็นเจ้าของสัก หก ร้านค่ะ มีร้านสักอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็มีร้านสักอยู่ที่เอ่ออินเดียนาค่ะ หก ร้าน แล้วสามีก็จะค่อนข้างเอ่อมีชื่อเสียงในวงการสัก ได้ลง magazine เอ่อหลายเล่มมากตั้งแต่ยุค แปดสิบ นะคะ อ่านี่คือโฉมหน้าของ Matthew นะคะ ช่างสักที่จะสักให้ครอบครัวเรา ตอนแรกในครอบครัวคุยกันว่าจะให้ฟรีดอมมาสักเป็นคนที่สองค่ะ คนแรกจะเป็น Dad และฟรีดอม แล้วก็ตัวอ้อยเอง แต่พอมาถึงร้าน Matthew จัดการ Matthew บอกว่าเดี๋ยวสักให้ฟรีดอมเป็นคนแรกก่อน อันนี้เป็นรอยสักรอยแรกของฟรีดอมหลังจากฟรีดอมมีอายุครบ สิบแปด ปีค่ะ ที่อเมริกา ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะไม่สามารถเอ่อสักหรือเจาะร่างกายได้ค่ะ อันนี้คือกฎหมายเลย คือคุณเดินเข้าไปที่ร้านสักปุ๊บ คุณอายุต่ำกว่า สิบแปด ทุกร้านไม่รับสักค่ะ อันนี้ความรู้สึกฟรีดอมก็จะตื่นเต้นนิดนึง ก่อนสัก Matthew ก็มีการพูดคุย เพื่อให้ฟรีดอมจิตใจสบายขึ้นไม่กังวลค่ะ
Is that okay for you?
Just let me stare at you. I'm focusing on you.
Yeah.
Okay, you can stare at me.
รอยสักของฟรีดอมที่เห็นนะคะ เป็น ลายมือของ
Why didn't you guys tell me?
Dad ค่ะ ค่ะ Dad เขียนว่า I love you
That's funny you said that, Matt, because I just told somebody in the waiting room
แล้ว ก็เป็นรูปหัวใจ Matthew ทำออกมาได้ดี มากค่ะ
that nobody would have bad breath anymore because we have to smell our own breath.
หลังจากสัก แล้ว คือเรามองแล้วมันเป็นลายมือของ Dad เป็นตัวตนของ
Yep.
Dad เลยอะค่ะ
Although I hope that we're not looking at a full future of always.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Yep.
สวยไหมคะ
So they don't want to have they have no restrictions
คนต่อไป
Right.
because you know.
Social distancing is very difficult for a concert.
ก็คือ อ้อยเอง ค่ะ
Oh yeah, most definitely. Well, especially if you're at a metal concert. My God.
Oh yeah, they're all.
Freedom's first concert I took her to was uh, Five Finger Death Punch, Papa Roach,
In this moment from
<laughs>
In This Moment.
Ashes to New. From Ashes to New.
Yeah.
Get it done? All right, man. Just wasted. Those edibles, man, they do it to you.
เท่าที่ อ้อยเอ่อ มองรอบ
My wife did an edible one time and she doesn't do that shit at all.
ๆร้าน ของ Matthew แล้ว
And I was like,
ก็ดูอุปกรณ์ในการสักนะคะ
you know, I was still kind of continuously smoking throughout the years.
บอกได้เลยว่าทันสมัย
And
มาก
I always used to tell her, I was like, honey, you have no clue how this fucking shit is.
แล้วเครื่องเครื่องสัก ของเขาเนี่ยเสียงจะ
This shit ain't no joke compared to what we smoked in the nineties, you know?
เบากว่าเครื่องสัก ที่เมืองไทยมาก คือมันเป็นลักษณะเหมือนเก็บเสียง
Yeah. And of course, we had a
เพราะเวลาที่อ้อยสักที่เมืองไทยอ้อยจะ
cancer benefit for these people we knew, and this guy cooked up a bunch of,
กลัวเสียง ของเครื่อง มันจะดังออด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 
you know, pot cookies, and he goes, hey, just let you know they're strong, so be careful.
มันทำให้เราเกิด ความกลัวและประหม่าค่ะ แต่การสักกับ Matthew นี่
And she decided to do a quarter of cookie, you know, which was the suggested use.
ไม่ได้ยิน เสียงเครื่องเลย ค่ะ แล้วก็เบามาก
And
มันนุ่มมาก
she was
มันจะรู้สึก
feeling good and drinking and everything was good.
เจ็บอะจี๊ดๆ อันนั้นคือธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
And then next thing you know, out of the corner of my eye,
แต่เรื่อง เสียงหายห่วงหมดกังวลค่ะ ลายต่อไปนะคะก็คือ Dad ค่ะ
tattoos.
กับลายโดนัลด์ดักที่เป็นลักษณะของหัวกะโหลก Dad ชอบลายหัวกะโหลกมากเลยค่ะ ภาพนี้ไม่ใหญ่มากค่ะเป็นภาพขนาดเล็ก
My concept is Tehran, and they just,
Dad บอกว่า น่าจะเป็นรอยสัก
you know, they put that guy in prison for
รอยสุดท้ายสำหรับแกแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเจ็บนะคะ
posting personal pictures of the Ayatollah.
แต่เมื่อเราอายุ มากขึ้นนะคะผิวหนังเราจะย่นและเหี่ยว
Ten years. <laughs>
ฉะนั้นเวลาที่เราสักมันจะลำบากค่ะ มันจะไม่เหมือนหนุ่มสาว เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ มีการแรงเงานิดนึงค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ กับรอยสักของเราทั้งสามคนค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของ Matthew ด้วยค่ะ ที่ได้สักให้แฟนนะคะ รอยสักมันจะอยู่ติดตัวกับเราตลอดชีวิตนะคะ ก่อนจะสักก็คิดดูให้ดีๆค่ะ อย่าสักแค่แฟชั่น เพราะหลายคนที่เลือกรูปสักที่ไม่ถูกใจ พออายุมากขึ้นก็ยากที่จะแก้ไขนะคะ มันจะติดตัวกับเราตลอดไป ขอบคุณ Matthew มากสำหรับรอยสักในครั้งนี้สำหรับครอบครัวเรา